เลียดวะ โอ้พี่น้องหมูหลุด
เอ้ยจนเป็นบวกตัวใหญ่คักแล้วนี่จนขุดปะนี่
บ่ใหญ่ขึ้นมาบนนี่
บ่ขุดคัก
พุ่นน่ะ ตะกุย
คุยมาบนนี่
ตะกุยจนมุนเลยพุ่น
เสียดายเด้เนาะคือเรา
เมื่อวานบ่ได้มาเบิ่ง
พากันมาย่างผ่านซื่อๆ บ่ได้ลงมานะ มื้อมากับพ่อใหญ่จ้อยกับแนวมึงซื่อๆ บ่ได้ลงมา
เฮ้ย เมื่อคืนนี่ละมั้งนี่ดินนึงฟูๆอยู่นี่
บ่มันขึ้นดอก ข้ามขึ้นฝนตกแล้ว
แม่นบ่
เมื่อวานนี่ วานก่อนนี่
มื้อเฮามากับเพิ่นบ่ เฮาบ่ได้ลงมาเนาะ
นั่นบ่ได้มาส่องเบิ่ง
ประมาทบ่ได้ มันต้อง
เออ เนี่ยเหลียวมาเห็นต้นไม้ต้นนี้ ต้นนี้เขาเป็นขาวๆนี่
เดี๋ยวมันไม่อยู่ ไปอยู่ที่ต้นไม้
โอ้ เสียดายครับพี่น้องเอ้ย
มันดิ้นจนหลุดจนอันนี้
เดี๋ยวต้นไม้โคน
ต้นไม้จนอันนี้